นี่จ้ะสุกแล้วจ้ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาจ้ะวันนี้จอยจะทำอาหารจ้ะเพื่อนๆนะ จะทำเมนูป่าๆจ้ะนะเมนูป่าวันนี้จะผัดพริกนะเพื่อนๆนะผัดพริก ไก่ป่าจ้ะหรือนกป่านั่นแหละเนาะ pheasant เขาเรียก pheasant นะ ไก่ฟ้าพญาลอจ้ะมาดูกันจ้ะว่าจอยเตรียมอะไรไว้มั่งสำหรับการผัดจ้า จอยก็จะใส่ผักตามที่จอยมีนะเพื่อนๆนะใส่ผักชีลาวต้นหอมแล้วก็ผักขยงจ้ะอันนี้จำนวนดำมันไม่ได้เน่านะเพื่อนๆนะแค่มันเหี่ยวจ้ะนะใส่ผักขยงลงไปมีผักอะไรก็ใส่ลงไปจ้ะเช่นฟักทองก็ใส่ไป อันนี้ก็ เนื้อไก่ป่าจ้ะหรือนกป่านั่นแหละ นะ แล้วก็จะมีพริกจ้ะ พริกแดง ผงชูรสน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวแล้วก็พริกแกงจ้ะพริกแกงจอยก็ใช้แต่ยี่ห้อนี้เนาะเพื่อนๆเนาะเนี่ยยี่ห้อนี้ ใส่พริกแกงลงไปจ้ะเพื่อนๆชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็กะเอาเลยนะเพื่อนๆนะ จอยก็ใส่ประมาณนี้จ้ะ ไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อนจ้ะใส่ตอนที่มันน้ำมันยังไม่ร้อนนี่แหละ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าน้ำมันร้อนนะมันจะทำให้พริกแกงไหม้เร็วจ้ะ หรือเพื่อนๆสะดวกแบบไหนจะใส่ก่อนใส่หลังก็ทำไปเลยจ้ะนะ เมนูนี้สามีจอยเขาไม่ทานนะเพื่อนๆนะฝรั่งไม่ทานจ้ะฝรั่งที่บ้านไม่ทานย่าก็ไม่ทาน นะย่าก็ไม่ทานแอดดี้ก็ไม่ทานจ้ะ คนที่ทานก็น้องแอนกับจอยนี่แหละจ้ะนะสองคนแม่ลูกจ้ะนะ บอกไว้ก่อนแต่เพื่อนๆถามว่าฝรั่งทานไหมแฟนทานไหมย่าทานไหมไม่ทานนะเพื่อนๆนะ แต่ก็มีฝรั่งบางคนเขาก็กินกันจ้ะบางคนก็ไม่กินก็เหมือนเรานั่นแหละจ้ะเหมือนคนไทยนั่นแหละบางอย่างก็กินบางคนก็บางอย่างบางคนก็ไม่กินเหมือนปลาร้าบางคนก็กินบางคนก็ไม่กินเนาะ มันก็ไม่แตกต่างอะไรกันหรอกจ้ะ เขาไม่กินก็คือไม่กินนะจ้ะ เรากินก็โอเค เรากินก็โอเคถึงบอกอ่ะนกลงไปจ้ะหรือไก่ฟ้าพญาลอนกก็ได้ไก่ก็ได้แล้วแต่จะเรียกนะเพื่อนๆนะ รสชาติเขาก็ไอ้นี่นะเพื่อนๆเนื้อจะนุ่มมากจ้ะนะรสชาติมันก็เหมือน เนื้อสัตว์ทั่วไปอะจ้ะเหมือนเนื้อสัตว์ป่าทั่วไปอะ ช่วงนี้เขาเทศกาลไก่ป่านกป่ากันจ้ะ ใครไม่กินก็ผ่านไปเด้อเพื่อนๆเด้อ คนกินคนไหนเขาชอบก็กินจ้ะ คนไหนไม่ชอบก็ไม่ต้องไอ้นั่น เติมน้ำลงไปจ้ะ แล้วถ้าผัดแบบว่าผัดเผ็ดเหมือนบ้านเราใส่มะเขือพวงมะเขือเปราะลงไปเนอะเพื่อนน่าจะอร่อยอยู่จ้ะจอยไม่มีมะเขือปุงมะเขือเปราะจ้ะ มีแต่ไอ้มะเขือยาวหรือจะเอามะเขือยาวใส่ดี จอยก็จะปรุงรสเลยจ้านะ รสชาติก็ปรุงตามที่เพื่อนๆทานนะเพื่อนๆนะจอยจะใส่น้ำตาลลงไปด้วยจ้ะ ผงชูรสจ้ะ น้ำมันหอย บางคนก็ใส่น้ำปลานะเพื่อนๆนะแล้วแต่จ้ะ ชอบรสชาติยังไงปรุงยังไงก็ตามใจตัวเองเลยจ้ะ ซีอิ๊วขาวจ้ะ ปรุงลงไป คือปรุงตั้งแต่ที่ว่าเขายังไม่สุกนี่แหละจ้ะมันจะได้แบบว่า เครื่องปรุงเข้าถึงเนื้อเขาจ้ะนะ ปรุงตัวไหนก็ได้จ้ะขอให้แบบว่าทำแล้วมันสุกอะ พอเขาสุกออกมาแล้วเนื้อเขาจะออกสีคล้ำๆมันไม่ค่อยขาวเหมือนเนื้อไก่นะเพื่อนๆนะจอยจะบอกไว้ก่อน ปิดฝาไว้จ้า จอยต้องใช้ ไอ้นี่นะไม้พายทำเอาอย่างนี้นะเพื่อนๆนะถ้าไปใช้พวก ทัพพีที่เป็นเหล็กอะกระทะมันจะลอกนะมันจะไปขูดกระทุงกระทะให้ลอกอะจ้ะ แล้วตอบเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเพื่อนๆว่าทำไมไม่ใช้ตะลุงตะหลิวไม่ใช้ไอ้ ทัพพีมันจะได้คนง่ายๆจอยถนัดไม้นะเพื่อนๆนะ นี่จ้ะ ก็ประมาณนี้เนื้อเขานุ่มมากเพื่อนๆ จอยก็จะใส่พริกแดงลงไปจ้ะ กลิ่นไก่ป่าหรือนกป่านี่มันจะกลิ่นค่อนข้างแรงนะเพื่อนๆนะจะกลิ่นแรงจ้ะ เพราะมันเป็นของป่าเนาะ ตอนนี้จอยจะใส่ผักขยงลงไปจ้ะใครไม่กินผักขยงก็ไม่ต้องใส่นะเพื่อนๆนะอันนี้ จอยใส่เพราะว่ามันเสียดายไงผักขยงมันจะเน่า ใส่อันนี้ลงไปชอบมากชอบน้อยใส่ลงไปเลยจ้า ล้นกระทะตอนนี้มันล้นจริงจ้ะเดี๋ยวมันก็ยุบเนาะ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวจ้ะทำมาหลายรอบละ เดี๋ยวมันยุบจ้ะ ใส่ลงไป ทำที่นึงเนี่ยจอยทำเก็บเอาไว้กินนานๆจ้ะ เต็มกระทะแล้วก็ปิดฝาจ้าปิดไว้อย่างนี้จ้ะเดี๋ยวเขาก็ยุบลงนะเพื่อนๆนะ จอยไม่ไปซื้อกระทะใหญ่ๆมากว่านี้แล้วนะเพื่อนๆนะเพราะว่าเราต้องรู้ด้วยว่าจะว่าหัวเตาเราอะ เขาใช้กระทะรุ่นไหนเบอร์ไหนไม่ใช่มันไม่ใช่หัวแก๊สนึกภาพออกไปเพื่อนๆอันนี้มันเป็นเตาแบบ electric อะจ้ะ เขาจะมีวงสำหรับไซส์ของกระทะอะนะแล้วจอยก็ไม่ไปหอบหิ้วกระทะ จากเมืองไทยมาที่นี่จ้ะเพราะว่า เนี่ยกระทะทุกอย่างที่จอยใช้หม้อก็เหมือนกันมันต้องแบบว่า มันต้องเรียบอะจ้ะนะมันเป็นแบบต้องเรียบเลยมันจะมาเป็นนูนเหมือนบ้านเราไม่ได้จ้ะนะเป็นเตาหรือกระทะนูนๆเหมือนบ้านเราไม่ได้ใช้กับเตาจอยไม่ได้จ้ะ ควันขึ้นเลยเพื่อนๆเอ้ย ส่วนพริกแกงใครจะตำเองก็ได้นะเพื่อนๆนะแล้วแต่เราจะ ถนัดอะ จอยไม่ตำเองจ้ะ จอยซื้อเขา ทุกทีก็ตำเองนั่นแหละ แต่ช่วงนี้ก็คือกินเผ็ดมากขนาดเมื่อก่อนไม่ได้เพื่อนๆเมื่อก่อนจอยก็ตำพริกเนาะคล้ายๆพริกภาคใต้พริกแกงเผ็ดภาคใต้อะใส่ขมิ้นสดลงไปด้วยอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้สีสันไก่เขาสวยงามจ้ะ เห็นไหม ผักมันก็ยุบลงอย่างเงี้ยจ้ะเพื่อนๆเหลือนิดเดียว หอมมากเลยเพื่อนๆเอ้ย ผัดกะเพราก็อร่อยนะเพื่อนๆนะผัดกะเพราแบบเป็นชิ้นอย่างเงี้ยนะ ก็อร่อยเหมือนกัน ทีนี้จอยก็จะใส่ต้นหอมลงไปจ้า ใส่ต้นหอมลงไป ถ้าใครยังไม่ได้ลองเพื่อนๆต้องไปหาซื้อตามไอ้ร้านขายเนื้อสัตว์ที่อังกฤษนะเพื่อนๆนะ เขาจะมีขายอยู่จ้ะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดยังไม่เคยเนาะ แต่ทางแถบเหนือในหมู่บ้านจอยจะมีเยอะจ้ะ นะ ตรงคาสเซิลฮอลวูดก็ขายเยอะเหมือนกัน ตรงที่ว่าจอยพาไปดู ก็เกี่ยวกับต้นคริสต์มาสอะนะ ที่นั่นก็เยอะเหมือนกันจ้ะ แต่ค่อนข้างแพง แต่อันเนี้ยคือเพื่อนร้านเพื่อนแอนดี้เขาจะขายถูกหน่อยจ้ะ เพราะว่ามันเยอะไง นะเขาไปทำไปกิจเขาเสียเงินไปแบบไอ้นี่กันแล้วเขาก็เลยแบบเอามาเยอะมาขายอย่างเงี้ย ขายในร้านเขานั่นแหละนะ แล้วก็ถ้าเอาไปแกงใส่หน่อไม้ดองก็อร่อยจ้ะเพื่อนๆนะ แกงเผ็ดใส่หน่อไม้ดองอะ่ะ ถ้าคนชอบก็อร่อยหมดทุกอย่างอะจ้ะ เนาะ นี่ นี่จ้ะสุกแล้วจ้ะเพื่อนๆ สุกแล้วจ้ะนะ เมนูวันนี้จ้ะก็ได้กระทะหนึ่งเต็มๆนี่แหละจ้ะเพื่อนๆ โอเค ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้ะ ขอบคุณค่ะ